สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาเที่ยวดูบัวอีกแล้วทุกคนดู นี่คือเป็นร้านค้านะทางเข้านะทุกคน โอ้ ขนม มีไอติม กินทุกครั้งที่มา <laughs> อร่อย อืม ผลไม้ ส้มโอ อืม มีของกิน เต็มเลยทุกคน ก็มีนี่ คือเข้าฟรีนะทุกคน เข้าฟรีทุกอย่างฟรีหมด ยกเว้นอาหารก็สั่งอาหารกินได้ เนี่ยร้านอาหาร นู่นเสื้อผ้า วิวสวยมาก คือวิวสวย เห็นปะ น้องควาย นี่ก็จะเป็นไปดูแกะ ตรงนู้น กำลังนอนกันสบายเลย <laughs> คุณยาย ดูบัวจ้ะดูบัว ดูอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> ลุกแล้ว เนี่ย มาทุกอาทิตย์เลยทุกคน อืมแล้วก็จะเป็น นะ นี่ทางมาจะมาตรงนี้ การแสดงทุกคนดูดูดู
ยังไงยังไง ยังยังไม่หมดยังไม่หมดหนึ่งสองสามต่อต่ออึ๊บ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 หมดไหมหมดไหมเจ๊ หมดจนได้นะคะมอมแมมของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู แสดงอะไรไม่รู้
หมดแล้วหมดแล้วจบแล้ว ลงไปถึงพื้นแล้วยังดูต่อ อ่ะเดี๋ยวพี่ทีมงานเราเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะเด็กๆค่อยขึ้นมา
ดูบัวจ้ะทุกคนมาทุกอาทิตย์เลย นี่วิว มีเพลงนิดนึงเนาะ
อ่าเด็กๆคนไหนอยากได้รางวัลเป็นตุ๊กตาเป็นพัดดูบัวเดี๋ยวมาร่วมสนุกกับพี่มอมแมมนะคะกับพี่มอมแมมมาหน้าเวทีเลยค่ะมาเลยลูกมาเลยครับเอามาให้เด็กๆเล่น
ลูกบัว ลูกบัว นี่จ้าทุกคน กำลูกละกำละสี่สิบบาททุกคน นี่จ้า
อืม กับลูกเกด น่าลืมดูเขาจะใส่แล้ว อ๋อเขาใส่ลูกเกดข้างใน เห็นไหม อืม
อืม ทำเองที่บ้านไหม กินทุกครั้งที่มา
นั่นของป้าต่ายเดี๋ยว
เปิดฝาออกมาหอมมาก
เขานั่งกับป๊าป๊าเขา
โอ้ยมือสั่น
เขาเขานั่งอีกมุม
มีร้านผักด้วยสดๆ เสื้อผ้าก็มี จานสวยๆ อันนู้นจะเป็นพวกกระต่ายพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เคยถ่ายแล้วนะ อุ้ยมีตัวแรคคูนด้วยทุกคน นี่ กำลังหลับอยู่เลย ไปแอบอยู่แถวหน้าห้องน้ำ นี่อะไร อืม ไหนไม่เห็นมีเลย อยู่ในท่อนี่เหรอ เอ้ยนี่อะไร อ่า ตัวอะไรอ่ะ น่ารักจัง เมียแคท จิ๊ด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 อืม จากออกเหรอคะ อืม โอ้มีลูกด้วย ตอนนี้อยู่สองตัว อืม หมดแล้ว ห่าน ห่านหรือเป็ดเนี่ย โอ้ สวย